มาแชร์ SOD ค่ะ คือตอนนี้ SOD กระแสแรง แม่โบมีน้องมะลิแม่ฝนก็มีน้องไอซ์ก็เลยจะมาแชร์ ก็คือขอแชร์ก่อนนะคะว่า SOD อ่ะไม่เคยกินแล้วตัวเองเป็นคน หลับเขาเรียกว่าประสาทแข็งหลับยากถ้าหลับแล้วตื่นกลางคืนก็คือ ถ้าตื่นตอนตีสองก็จะนอนอีกทีตอนห้าโมงตีห้าหรือหกโมงเช้า ก็จะทำให้มีปัญหาตรงนี้ แต่พอได้กิน SOD เชื่อไหมคะ เป็นคนที่เพิ่ม overdose คือ กิน สามสิบถึงหกสิบ มิลลิลิตร ต่อครั้ง ปรากฏว่าผู้ซื้อคือสามีก็ถามว่าอยากจะเอาขวด SOD ฟาดหน้ามึงกินไปเยอะ แต่ แต่ผลที่ได้อยากจะบอกว่าลูกก็ทานแม่ก็ทาน พ่อเป็นคนซื้อพ่อก็ทานแต่แม่ก็หลับลึกลูกก็หลับลึก แต่ลูกใส่แพมเพิร์สด้วยที่ความว่าเป็นลูกน้อย ลูกใส่แพมเพิร์สฉี่ฉี่ราดที่นอนก็ต้องเป็นคนซื้อจัดการก็คือคุณพ่อ คือคุณแม่หลับลึกคุณลูกหลับลึก ก็ก็เลยอยากจะแชร์ว่า SOD อ่ะมันได้ทั้งผิว ได้ทุกอย่างองค์รวมในร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้า อยากสดอยากแก่ก็ไม่เอออยากสดอยากสดไม่อยากแก่ตัวหัวทิ้งก็ต้องกิน SOD แล้วก็ต้องการการันตีจากยอดของฝนว่า ฝนใช้จริงฝนบอกต่อแล้วยอดของฝนสองวันรวมกันหกโปรโอเคป่ะคะ แล้วขอทิ้งท้ายขอทิ้งท้ายอีกนิดนึงว่าเมื่อวานเปิดตัวเอ่อ SOD ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแม่โบกับน้องมะลิแม่ฝนหลับตีสามเพราะไปเรียกสอบแคทของแม่โบค่ะก็เลยขายได้อีกแล้วขอบคุณค่ะ